ข่าวประคันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 23 ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงผีผงะม้าขาวตั้งขายสตีลเลอร์ 43.5 ล้านปอนด์เลยนะ โดยสโมสรแมนยูต้องปรับท่าทีเกี่ยวกับแข้งเป้าหมายแองเจโร สตีลเลอร์เมื่อถูกสตุตการ์ดต้นสังกัดตั้งขายแพงสูงถึง 43.5 ล้านปอนด์คือราว 50 ล้านยูโร โดยการรายงานข่าวจากสกายสปอร์ตดอยรันบอกว่าแมนยูเองนั้นกำลังมองหาทายาทของกัปตันบรูโน่ เฟอร์นันเดสซึ่งสัญญาเหลือเพียงแค่ 2 ปี แถมร่างกายก็โรยราตามวัยวุฒิแล้ว กระทั่งปิ๊งลูกหม้อม้าขาวที่มีบทบาทสำคัญช่วยทีมฝ่าฟันมาในการเล่นยูโรปาลีกมีดีกรีทีมชาติเยอรมนี 5 นัดในครั้งนี้ อุปสรรคสำคัญคือนักเตะเพิ่งจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา แล้วก็ผูกมัดถึงมิถุนายนปี 2029 ดังนั้นแล้วอำนาจต่อรองราคาอยู่ที่สตุตการ์ดเลย ว่าจะกล้าเปิดเรทแพงๆในครั้งนี้ได้ไหม ซึ่งปัจจุบันแมนยูก็ไม่อยู่ในสถานะในการจ่ายใครแพงเนื่องจากว่าไม่มีรายได้ในส่วนชิงแชมป์สโมสรยุโรปไหนยังคงต้องรัดเข็มขัดเพราะว่ากฎกำไรและก็เสถียรภาพของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้หนทางทำให้ได้ร่วมงานคือฝ่าฟันไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ให้จงได้ในฤดูกาลหน้าหรือว่าขายนักเตะในมือซึ่งชื่อของคอบบี้เมโนและก็การอสกาเซเมโรนั้นยังอยู่ในข่ายที่ถูกพิจารณาในครั้งนี้เพิ่มเติมอยู่นั่นเองนะ ก็เป็นในวางการนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของนักเตะที่จะมาแทนที่บรูโน่ เฟอร์นันเดส เรามาดูข่าวต่อมากันครับหาได้ไงเมื่องานนี้เดริกยกปรีซีซั่นทำคนเลิกล้อดัชฟิลโจนโดยงานนี้มัชไทเดริกประกันหลังของฝั่งแมนยูยกให้การได้ร่วมปรีซีซั่น 2025 อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั้นส่งผลดีทั้งทางด้านของร่างกายจิตใจจนผลงานในฤดูกาลใหม่ที่สม่ำเสมอกลายเป็นเสาหลักของเฮดโค้ชโรเบนอาร์มริมให้กับพวกพ้องในการพึ่งพาในครั้งนี้ซึ่งเดริกก็ย้ายมาร่วมงานกับทัพปีศาจแดงใหม่ๆในยุคของอดีตผู้จัดการทีมเอริกเชนฮากและถูกแซวว่าคือดัชฟิลโจนเพราะว่าชอบเบอร์พลาดง่ายและก็ทำหน้าตาตลกในครั้งนี้จนกลายเป็นมีมทั่วโซเชียลมีเดียในครั้งนี้เช่นกันแต่เมื่อแข้งวัยสักรายนี้ได้ตั้งหลักจริงจังก็แสดงศักยภาพเมื่อครั้งแจ้งเกิดที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมทั้งความแข็งแกร่งในการยืนตำแหน่งความสามารถตั้งลำจากแดนหลังและก็สั่งการหลังบ้านแต่ที่พัฒนาขึ้นกว่าตอนนั้นก็คือประสบการณ์นั่นทำให้เจ้าตัวนั้นนึกขอบคุณในช่วงปริซั่นที่ผ่านมาส่งผลบวกทุกด้านไม่เพียงแต่กับเขาแต่รวมไปถึงทีมที่ได้เข้ากับปรัชญาของฟุตบอลกับ3เซนเตอร์แบ็กของอัมบริมในครั้งนี้มากยิ่งขึ้นพูดตามตรงนะผมเองก็รู้สึกค่อนข้างจะดีเลยเดริกเนี่ยได้กล่าวผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการส่วนตัวแล้วผมรู้สึกพอใจกับฟอร์มการเล่นของตนเองรู้สึกดีทั้งทางด้านของฝั่งร่างกายและก็จิตใจ และก็พยายามจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ในทุกๆเกมอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าเวลานี้เรายังคงไม่ได้อยู่ในจุดที่เราอยากจะอยู่ในระยะยาว แต่ผมเองนั้นรู้สึกนะว่าเรากำลังพัฒนาขึ้นฐานะที่เป็นทีม และก็หวังว่าสัปดาห์หน้าเราจะทำผลงานได้ดีในครั้งนี้ โดยที่มาของฟอร์มดีสิ่งแรกแล้วมันสำคัญจริงๆ ก็คือแล้วผมได้มีช่วงปรีซีซั่นที่ดีในครั้งนี้ การเตรียมตัวก่อนฤดูกาลใหม่สำคัญเสมอ คิดว่ามันจะเป็นหนึ่งในการได้ปรีซีซั่นเป็นครั้งแรกในรอบ 5 หรือว่า 6 ปีหลัง ที่ผมไม่มีการย้ายทีม ไม่มีอาการบาดเจ็บ หรือไม่ได้ไปเล่นทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ ซึ่งครั้งล่าสุดนั้นน่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของผมที่อาแจ็คและนั่นก็จะเป็นหนึ่งในฤดูกาลที่เรียกว่าดีที่สุดในอาชีพของตนเอง จึงยกให้ปรีซีซั่นเป็นสิ่งสำคัญในครั้งนี้เป็นอย่างมากจริงๆเลยนะ และก็รู้สึกเลยนะว่าทั้งทางด้านของสภาพร่างกาย และก็จิตใจอยู่ในจุดที่ดีมาก รู้สึกมั่นใจเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าเพื่อนร่วมทีมและก็เฮดโค้ชก็คอยช่วยเหลืออีกแรงเช่นกัน เพราะพวกเขาทำให้ผมมั่นใจ ตอนนี้คุณคุ้นเคยกับพรีเมียร์ลีกแล้ว ซึ่งก็ช่วยได้ในครั้งนี้เช่นเดียวกัน โดยรวมแล้วสิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญที่สุดที่พาผมมาถึงจุดที่เป็นอยู่ เดอริกเองก็คือกองหลังคนเดียวของฝั่งแมนยู ฤดูกาลนี้ที่ลงแข่งขันเป็นเต็ม 90 นาที ทั้ง 8 แมตช์เดย์ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร ก็ถือว่าเดริกนั้นโดนหายโดนล้อแล้วนะฮะ แต่ก่อนเนี่ยก็โดนล้อไม่ต่างกับทางด้านของฝั่งฟิลโชน เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีจะว่ายังไงเมื่อเคนสร้างสถิติใหม่ในการแซงโรนัลโด เมสซี่หลังจากที่ยิงให้กับบาเยิร์นในศึก UCL ในครั้งนี้ โดยการนี้แฮร์รี่เคนฟอร์มยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง สร้างสถิติใหม่ให้กับตนเองหลังจากที่ทำสกอร์ในเกมที่บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะคลับบูสไป 4-0 ศึกแชมเปี้ยนลีกแซงหน้าโรนัลโดและก็เมสซี่นะก่อนหน้าทีมชาติอังกฤษได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งในคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยซัดไปแล้วมากถึง 20 ประตูจากการลงสนามเพียงแค่ 12 นัดในฤดูกาลนี้ให้กับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกแซงหน้าผลงานของคริสเตียโน โรนัลโดและก็ลิโอเนล เมสซี่ที่เคยทำได้ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลในครั้งนี้ซึ่งตามการรายงานข่าวจากออฟตาประตูที่เคนยิงได้นาทีที่ 14 ในเกมที่บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านถล่มคลับบูสไป 4-0 ทำให้เขายิงไปแล้วมากถึง 20 ประตูจาก 12 นัดให้กับบาเยิร์นมิวนิกรวมทุกรายการในฤดูกาล 2025 เร็วกว่าทั้งสองคนที่ได้รับการยกย่องบอกว่าเป็นแข้งที่ดีที่สุดตลอดกาลในครั้งนี้ โดยสถิติที่เรียกว่าดีสุดตลอดกาลของคริสเตียโน โรนัลโดนั้นคือการยิงไป 20 ประตูจาก 13 นัดในฤดูกาล 2014 ขณะที่เลโอเนล เมสซี่ก็ทำได้ 20 ประตูจาก 17 นัด โดยที่เป็นการทำได้ในฐานะของสถิตินี้มากถึง 3 ฤดูกาลทางด้านของเวงซองกอมบานีเคยให้สัมภาษณ์ชื่นชมดาวยิงในวัย 22 ปีรายนี้ซึ่ง เดกราซิเกอร์ที่เอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยนำไปเปรียบเทียบกับนักเตะ2คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาแน่นอนว่าแฮร์รี่เคนยังคงเคยพัฒนาได้อีกแม้ว่าเขาจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเราในครั้งนี้มาโดยตลอดก็ตามทีและผมคิดว่าเบรนเดเมสซี่และก็คริสเตียโนโรนัลโดนั้นตั้งมาตรฐานเอาไว้สูงมากเลยนะจนคุณเองนั้นรู้สึกนะว่าการทำประตูในแบบที่เคนทำนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่ปกติแล้วแต่สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นมันยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากและเขาเป็นคนสำคัญมากสำหรับเราในเวลานี้ซะอีกนะก็เป็นว่างานนี้แฮร์รี่เคนนั้นเรียกว่าตามรอยเลยก็ว่าได้นะฮะถ้าจะให้ตามรอย 100% ต้องย้ายมาอยู่ที่แมนยูนั่นเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้แมนยูรั้งอันดับที่ 2 เจ้าของทีมที่รวยที่สุดในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้เลยนะโดยแมนยูที่ผมแม้ว่าจะประสบปัญหาฟอร์มตกต่ำในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ก็ยังคงอยู่ในอันดับที่ทีมรวยร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษขณะที่ลิเวอร์พูลถูกจัดให้อยู่อันดับที่ 11 ในครั้งนี้โดยการรายงานล่าสุดของกิฟมีสปอร์ตสื่อในอังกฤษระบุเลยนะว่าแม้ว่าทางด้านของฝั่งเซอร์จิมแรดคลิฟและก็ตระกูลเกลเซอร์จะมีทรัพย์สินที่ลดลงในปี 2025 เนื่องจากว่าซีซั่นที่ผ่านมาแมนยูประสบกับความล้มเหลวแต่ทีมปีศาจแดงยังคงถือเป็นทีมที่ร่ำรวยที่สุดในอันดับที่ 2 ของพรีเมียร์ลีกรองจากนิวคาสเซิลโดยยังคงเหนือกว่าทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเพื่อนร่วมเมืองและก็ทางด้านของฝั่งอาร์เซนอลในครั้งนี้โดยการเป็นเจ้าของสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษเองนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญต่อความสำเร็จที่เกิดขึ้นโดยเจ้าของที่ร่ำรวยนั้นมีความจำเป็นในการที่จะระดมทุนในการย้ายทีมและก็ยังคงมีความสามารถในการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นที่มีเจ้าของคือจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่และก็ทอมเวนเนอร์มูลค่าสุทธิอยู่อันดับที่ 11 จากทั้งสิ้น 20 ทีมส่วนเบิร์นลีย์นั้นรั้งอยู่ที่อันดับสุดท้ายในครั้งนี้ โดยอันดับเจ้าของสโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ร่ำรวยที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะฮะทรัพย์สินรวมในครั้งนี้อันดับหนึ่งเป็นนิวคาสเซิลเจ้าของเป็นซาอุดีอาพับลิกอินเวสเมนต์ฟันด์ RB Sports and Media และก็ PCP Capital Partner มูลค่าสุทธิอยู่ที่ 4.89 แสนล้านปอนด์อันดับ 2 เป็นแมนยูเจ้าของคือตระกูลเกลเซอร์และก็เซอร์จิมแรดคลิฟมูลค่า 2.02 หมื่นล้านปอนด์อันดับ 3 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าของเป็นอาบูดาบียูไนเต็ดกรุ๊ปและก็ซิลเวอร์เวกมูลค่าอยู่ที่ 20,000 ล้านปอนด์อันดับ 4 เป็นอาร์เซนอลเจ้าของจะเป็นสแตนโครนเก้มูลค่าสุทธิอยู่ที่ 1.58 หมื่นล้านปอนด์อันดับ 5 เป็นคริสตัลพาเลซเจ้าของเป็นวูดดี้จอห์นสันเดวิดบริเซอร์จอร์จแฮร์ริสสตีฟแพริสมูลค่าสุทธิอยู่ที่ 1.35 หมื่นล้านปอนด์อันดับ 6 เป็นของเชลซีเจ้าของเป็นท็อตโบรี ฮันส์ยอร์กวิลส์และก็มาร์ควอเตอร์มูลค่าสุทธิอยู่ที่ 1.19 หมื่นล้านปอนด์อันดับ 7 เป็นฟูแลมเจ้าของเป็นซายิสคานมูลค่าสุทธิอยู่ที่ 1.07 หมื่นล้านปอนด์อันดับที่ 8 เป็นของเวสต์แฮมเจ้าของเป็นเดวิดซานิแวนและก็แดเนียลเคอร์จิสกี้วาราเดซาโกมูลค่าอยู่ที่ 1.03 หมื่นล้านปอนด์และอันดับที่ 9 ก็จะเป็นทางของแอสตันวิลล่าเจ้าของเป็นเวสเอเดนนาฟเซฟซาริฟิสมูลค่าอยู่ที่ 9.6 พันล้านปอนด์ในครั้งนี้เรียกว่างานนี้แมนยูก็ไม่ธรรมดานะฮะขอแค่ผลงานดีงานนี้เปี้ยงป้างเลยทีเดียวและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ